กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 970 741 3 ตัวบนออก 741 2 ตัวบนคือ 41 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 07 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 97 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 0 และรอง 8 นะคะ สำหรับเด่น 0 ที่แอดให้ไปก็เข้ากลุ่มเลข 4 ตัวคือเข้า 2 ตัวล่าง 07 นะคะ แต่ถ้าในกลุ่มเลข 6 ตัวคือหลุดค่ะ เด่น 0 งวดนี้ไม่มานะคะ ในส่วนของกลุ่มเลข 6 ตัว เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ ที่แอดให้ก็คือรอง 8 ปรากฏว่างวดนี้หลุดนะคะ หลุดหมดทั้งกลุ่มเลข 4 ตัวและเลข 6 ตัวนะคะ คือไม่เข้าเลยในส่วนของเลขรองที่แอดให้ไปนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ในงวดนี้นะคะ ก็หลุดเช่นกัน มีแต่ที่ใกล้เคียงอย่างยกตัวอย่างแอดให้ 13 ผลหวยออก 14 ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ 80 ผลหวยออก 07 ส่วนในกลุ่มเลข 6 ตัวแอดให้ 98 ก็ออก 97 คืองวดนี้กลุ่มตัวเจาะที่แอดให้หลุดหมดนะคะ ทั้งกลุ่มเลข 4 ตัวแล้วก็เลข 6 ตัว คือไม่เข้าเลย ถ้า2ตัวไม่เข้ากลุ่มเลข3ตัวก็คือไม่ต้องพูดถึงค่ะ หลุดเช่นกันนะคะ สำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้าง มีหลุดบ้างนะคะ และมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาลุ้นกันใหม่กับงวดต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการ <laughs> ขอโทษค่ะ และเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มาให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 2 รอง 6 ตัวเจาะ 1 2 1 6 2 4 4 6 5 2 6 2 6 3 7 2 7 8 และ 8 6 ชุด 3 ตัว 1 7 2 6 1 2 0 8 6 และ 8 2 4 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ